ไม่บอก 1,590 S มา
โอ้ย
<laughs> ลีลาเยอะไปหน่อยไม่เห็นคำตอบเลยรับ 5,000 บาท
ลีลาคืน โอ้ลุ้น
โอ้ยเอาแม่เอส
ผมครับผม
ดีใจเป็นพิเศษเลยนะฮะ
ครับ
นี่คุณเป็นความหวังของทีมแล้วใช่ไหมฮะโอเค
รอบสุดท้ายแล้วครับผม
ทีมคุณมาจากไหนกันบ้างครับ
ปทุมธานีครับ
จากปทุมธานีนะฮะคุณทำอาชีพอะไรครับ
ใช่ครับ ราชการครับ
ข้าราชการ
ครับผม
สังกัดกรมกองหน่วยงานอะไรฮะ
ครูครับ
เป็นครูโอเค คุณครูเอส
ครับ
สอนวิชาอะไรครับ
สังคมครับผม
สอนสังคมโอเค
ใช่ครับ
ทักทายนักเรียนหน่อยสิฮะ
<laughs> นักเรียนเหมือนจะหลับกันหมดแล้วครับผม
บ้ารายการเราออกอากาศทุ่มหนึ่งฮะนักเรียนยังดูอยู่นักเรียนสอนโรงเรียนอะไรครับเอส
นวมินทราชินูทิศสวนกุหลาบปทุมธานีครับ
ประจำชั้นอะไรเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาวะฮะ
เป็นที่ปรึกษาด้วยครับ
ชั้นอะไรฮะ
ม.5 ครับ
ม.5 ทับอะไรฮะ
ม.5/5 ครับลูกศิษย์ฝากดูด้วยนะครับผม
อ้าว พูดอะไรกับนักเรียนหน่อยฮะม.5/5
นักเรียนครับ ดูให้ครูได้แจ็คพอตด้วยนะครับผม
ถ้าครูเอสทำแจ็คพอตแตกบอกห้อง 5/5 หน่อยดิฮะไม่ต้องทำการบ้านตลอดทั้งเทอม
ใช่ครับ
<laughs>